เขาบอกว่าจะต้องมีทรายนะคะ แล้วก็มีมีมีทรายมาโรยเพื่อให้แบบว่าทุกชิ้น เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทั่วทุกอันก็จะระอุ แล้วความสุขพร้อม
เหมือนเราอบขนมอ่ะเหมือนเราอบขนมอ่ะเพราะทรายมันจะใช้ความร้อนเสมอ
เสมอกัน อ๋อนี่ นี่ค่ะ ความร้อนเสมอ นี่
เพราะคนโบราณเขาใช้ทรายอ่ะเขาไม่มีตัวอบอ่ะ
อันนี้ นี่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 เขามีเทคนิคของเขา นี่ค่ะ แมวช่วยเปิดฝาแล้วดมหน่อยค่ะ พิสูจน์กลิ่นหน่อยเนี่ยแหละ
กินได้เลยกินได้เลย
น้องก็ไปเอามาเมื่อเมื่อเมื่อ
อย่ามันดิบกินไม่ได้
ไม่ได้ให้กินแต่ให้
ได้
ของ
ดม
ได้
ขึ้นบ้าบ้าบอ
หนูชิมไปเยอะแล้ว
อร่อยจริงเอออร่อย
อ่ะดมซะดมซะ
บ้าบอ
บอกไม่ต้องย่างแล้ว
นี่มาแล้วค่ะ
คอแตก
นี่ค่ะ อือหือ
โหหอมเชียว
อือหือ นี่ไงนี่
หอมไหม
เผา
หอมค่ะ
เดี๋ยวถ้ามัน
ลองชิมไหม
อะไรกับอะไรอ่ะ
อ่า
ได้แมวได้เกิดมันอร่อย
ลองชิม
อือหือ
แล้วมันหากินลำบากนะ
ลองชิม ลองชิม
อ่านี่
นี่ล้างแล้วนะ
อ่าชิมไปเลย
นี่ค่ะ
มันหากินลำบากนะ
ขอดมหน่อยนะคะ
อืม
โอ้โห หอมจริงๆด้วยหมดขอหน่อย
หอมไหม
หอม ลองชิมได้เลยชิมได้
ขอตัวหน่อยนะคะ
ชิมได้
หากินลำบากนะแต่มันลำบาก
โอ้โห โอเคเลย
หอมหอมหอม
อือหือ
หอมไหม